สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ ก็วันนี้จะพามาชม งานขุดโคกหนองนานะครับ พื้นที่10ไร่ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อำเภอตากฟ้า ก็อันนี้เป็นสระน้ำโมเดลรูปทรงหัวใจนะครับ ความยาว 20 คูณ 20 นะครับ หมายถึงว่ายาวไปด้านนี้ 20 แล้วก็ยาวไปทางนู้น 20 นะครับ ตอนนี้ก็เจ้าของที่กำลังโรยสารอุดบ่ออยู่นะครับ ก็เบื้องต้นก็มี คลองไส้ไก่รอบพื้นที่นะครับ แล้วก็ ลอกสระน้ำลูกเก่านะครับ เดี๋ยวพาไปดูเป็นละสเต็ป ตอนนี้ก็มาขุดได้ วันนี้วันที่3นะครับ วันแรกผมย้ายเครื่องจักรมาถึงนี่ก็ถึงช่วงบ่ายแล้วทำงานได้3ชั่วโมง เป็นงานเคลียริ่งรอบๆ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ ทำได้ประมาณ7ชั่วโมงนะครับ ก็มัวแต่โรยปูนตีเส้นกัน แล้วก็วันนี้ก็ปิดบ่อลูกหัวใจ ดินที่ขุดได้ทั้งหมดก็ขึ้นมาถมเป็นโคกปลูกบ้านนะครับ ขนาด 20 คูณ 20 ความสูงที่เจ้าของที่ต้องการคือ 2 เมตรนะครับ ดินชั้นล่างเป็น คล้ายๆดินกรวดนะครับ แต่ไม่เชิงกรวดแข็งๆนะครับ ก็จะขุดคลองไส้ไก่ จากสระหัวใจนะครับ เลาะขึ้นมาเลาะแนวต้นไม้มา แล้วก็ ตรง พุ่มต้นตาลนะครับ จะมีหลุมขนมครกหลุมหนึ่งแล้วก็ เลี้ยวเข้ามาเลาะที่มานะครับ มาลงสระเก่าที่เจ้าของที่ขุดไว้นะครับลูกแรก ก็ค่อนข้างลึกเลยนะครับลูกนี้ สระลูกนี้ก็ต้องลอกนะครับ แล้วก็พอขุดสระลูกนี้เสร็จ พอลอกสระลูกนี้เสร็จนะครับ ก็จะมีคลองไส้ไก่นะครับ วิ่งจาก ด้านหลังนะครับ ด้านหลังขอบที่ไปเลย เลาะผ่านเข้าไปใน แนวป่านะครับ ที่เจ้าของที่ปลูกไว้แต่แรกนะครับ เลาะเข้าไปในป่าสักนั่นเลยครับ วิ่งเข้าไปจน ไปถึงมุมที่แล้วก็เลี้ยวกลับมาอีกทีหนึ่ง ก็เป็นคลองไส้ไก่ที่เจ้าของที่ต้องการก็คือกว้างประมาณ3เมตรนะครับ แล้วก็ ลึกประมาณ2เมตร แล้วก็ดินที่ขุดขึ้นมา เอามายกเป็นถนนนะครับ ความสูงความกว้างก็ดูตามเนื้อดินนะครับ ก็วันนี้วันที่ เข้าวันที่3นะครับ ถ้าเปรียบเสมือนการทำงานก็ประมาณ2วันครึ่งละตอนนี้ ก็รถ ใช้รถอยู่คันเดียวนะครับไมโครคันเดียวแล้วก็10ล้อ1 6ล้อ1นะครับ ส่วนคันนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับ ให้มาช่วยกันเป็นรถขนาดเล็กกว่า โอเคครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันให้ชมอีกทีหนึ่งคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับการติดตามรับชม อย่างไรก็กด Subscribe กดติดตามมาให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเรา ก็มาสั้นๆนะครับคลิปนี้อาจจะพูดรวดเร็วไม่รู้เรื่องไปหน่อย พี่ๆก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับว่าต้องการอยากทราบอะไรยังไง ยินดีให้คำตอบครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ